Woche wieder und das ist wieder Anmut, mit Jessie. Hör auf, schon gut.
Danke Papi
Ja, gern.
<laughs> พี่ลินไวน์ขาวไว้เลยนะคะ พี่เดวิดยิ้มใหญ่เลย
Thank you.
Thank you ค่ะ เฮ้ยนายจีสวัสดีค่ะ
Muttertag. Ich habe keine Mutter, aber ich, du bist Mutter.
ยะนะคะ ถั่ววันนี้นะคะ ดื่มกับเบียร์เป็นของกินเล่นค่ะ เดี๋ยวจะป้อนให้พี่เดวิดนะคะ พี่เดวิดกินหน่อยสิคะฮุบ <laughs>
ว่า
อร่อยไหม อร่อยไหมฮะ ไป ไป
Nein, lass mich.
มาเร็วไป เอาพี่แล้ว
Kann ich doch auftun da?
ทานเครามิกค่ะ จุดไฟหน่อยนะอ๋อ
So, jetzt.
เครา โซเยตพ่อไม่ยอมให้ลูกช่วยเลยอ่ะ เพราะพ่อปู่ว่าให้มาทานอย่างเดียว พ่อปู่ไปแล้ว พี่เดวิดอย่าไปทำเดี๋ยวระเบิด <laughs> ระเบิด <laughs> ที่บ้านพี่เดวิดไม่มีใช่ไหมแบบนี้
อุ้ยนี่ใหญ่ใหญ่
<laughs> ขี้โม้อีกแล้ว <laughs> ชอบโม้เลยเลยอ่ะ <laughs> ของตัวเองเจ๋งเหรอพี่เดวิด
Yes.
ฮะ
Yes.
เจ๋งแค่ไหนเชียวไหนยิ้มหวานๆให้ท่านผู้ชมดูหน่อยเพื่อนๆหน่อยหน่อย <laughs> หวานมากเลยนะ <laughs> Diese Moment habe ich so viel Hunger, Papi. Dann kann alles kochen.
Ja, ist gut.
Kotelett,
Das ist
Steak, Servelas. Oh.
Also machen eins nach dem anderen, damit ich nicht zu viel bröteln kann.
Ja,
Ist gut.
ist gut ค่ะ danke.
Machen nicht Food Waste.
Ja. <laughs> ลูก
Auch zwei Kotelett und Würst aufrührt oder so.
ลูกชายทำไมนั่งจัง เลยอ่ะลูก
Ja, ja, immer wieder ein bisschen
ฮะลูกชาย
Feuer auf den Boden verdrückt,
มันสบาย
อ๋อมันสบายใช่ไหมมันไม่ไปช่วยแบบพี่ทำบ้างอ่ะ
ก็ไม่รู้อยู่ไหนอะ
อ๋อ โอ้ยลูก ลูกบังเกิดเกล้า ไอ้ลูกเทวดา
Genau.
<laughs> ใช่ไหมลูกเทวดาหรือเปล่าพี่เดวิด
Genau.
โอ้ลูกเทวดาเหรอ ไหนดูหน้าเทวดาสิ ขอดูหน่อยเอ๊ตายแล้ว เทวดาฉัน เกเวิร์ช
Mhm, extra.
พ่อลูกกำลังทำกับข้าว โอปะเป็น grüne Bohnen mit äh, Zwiebeln Butter Papi
ถั่วเขียวส้มตำ
อะไร ถั่วเขียวส้มตำเดี๋ยววันหลังไปทำคลิปส้มตำ <laughs> โอ้กดปะปี้เปิดไวน์เลยค่ะไวน์แดง Woodbridge นะคะ สุดยอดเลยยี่ห้อเนี้ย เอาใจลูกมากจะขับรถกลับบ้านไหวไหมเนี่ย <laughs> โอป้าดีใจลูกๆมาหานะคะ มาดูวิธีเปิดไวน์นะคะ ไวน์ open ดูนะ ดูนะ ทุกคนดูนะ ทีเด็ด ทีเด็ด พัวเห็นไหม <laughs> นี่นะคะโอ้น่ารักมากเลยค่ะ นี่ คุณพ่อนะคะโกรธปะปีจัดโต๊ะให้ลูกๆนะคะ น่ารักมากเลยโอปี้ <laughs> เสร็จแล้วค่ะ Schon fertig
Nein, nein, noch nicht gesehen.
อ้าวน้องนี่เสร็จ
Wenden.
<laughs> ว่าบอกว่าต้องมากลับด้านก่อนนะคะโนนิกเสร็จนะคะ ยังไม่เสร็จ ถ่ายใกล้ร้อนมาก ไม่ร้อนมือเหรอคะ ร้อนมือไหมคะ ฮัลโหล
Mhm.
มิสเตอร์กาฟิล โอเคค่ะไส้กรอกไม่อิ่มนะคะ เมื่อกี้หมูไม่อิ่มค่ะ สเต็กหมูไม่อิ่ม ต้องมาย่างไส้กรอกต่อนะคะ อันนี้คืออะไรคะพี่เดวิส
Was Italienisch?
พี่เดวิสคืออะไรคะนี้
Focaccia.
โฟกัช
Yeah, self-made focaccia.
เป็น
Pizza bread.
อ๋อ พิซซ่า bread ทำจากแป้งขนมปังนะคะ
But
พี่เดวิสทำเมื่อวาน
meine, meine, meine Rezept.
พี่เดวิสทำเมื่อวาน your recipe เลยคะ
Yeah.